ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินอาหารเย็นนะคะ แต่ว่าเราจะไปดินเนอร์กันในหมู่บ้านนะคะ วันนั้นเราไปนั่งไปนั่งดื่มมานะคะ ตอนกลางวันวิวดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าร้านอาหารเขาจะมีบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็วิวจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ นี่ก็คือวิวบรรยากาศรอบๆร้านอาหารนะคะ สวยมาก บรรยากาศดีละเซ คนข้างๆก็จะมองนะคะ แต่ว่าไอ้นี่ไม่สนค่ะ เพื่อภาพสวยๆนะคะ ไปฝากเพื่อนๆ <laughs> โอ้ baby look at that view นี่นะคะ ฝั่งโน้นก็เริ่มฝนตกแล้วมะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นะคะ นี่ แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังมีแดดอยู่นะคะ แต่ถ้าบนภูเขาก็ วิวสวยเด้อ จะบอกให้ นี่นะคะ บริเวณรอบๆร้านอาหารก็จะประมาณนี้นะคะ วิวแบบว่าสวยมาก ที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเนาะ ไม่จำเป็นต้องมาร้านนี้ก็ได้นะคะ แต่เขาก็มี มีร้านอื่นเหมือนกันนะคะ ที่ติด อ่า ริมทะเลสาบ อ่า Brienz นะคะ แต่ว่าตรงนี้เราเคยพามาแล้วเนาะ เมื่อวันก่อนนะคะ นี่สวยมาก บรรยากาศแบบร่มรื่นมาก คือแบบวิว แค่วิวก็กินขาดแล้วว่าอิ่มอกอิ่มใจก่อนที่อาหารจะมาเสิร์ฟด้วยซ้ำนะคะเนี่ย
Uh, but
อือฮึ นี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านก็จะติดถนนแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็นี่นะคะเขามีด้านในด้วยนะ แล้วเขาก็มีข้างบนด้วยนะคะ แต่ว่าเขาปิดนะคะ ด้านในเราไม่ได้เข้าไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไง สำหรับหน้าหนาวเนาะ นั่งข้างในน่าจะโอเคเห็นวิวทะเลสาบเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ วิวร้านอาหารก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้านั่งอยู่ อันนี้เป็นโต๊ะที่เรานั่งนะคะ คือเราจองนะ แต่ว่าคนมันก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เต็มอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ อ่า นักท่องเที่ยวก็ยังเข้าประเทศได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเข้ามาได้แค่เฉพาะชาวยุโรปนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะสวยๆประมาณนี้เนาะ แต่งตัวมาสวยนะ แต่ว่าอากาศเย็นก็เลยไม่ถอดเสื้อนะคะ กิน กิน กินลมชมวิวดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูหน้าตาอาหารกันนะคะว่าวันนี้หน้าตาอาหารเราจะน่าทานไหม แต่ว่าก่อนเราจะดื่มนะคะ เอ้ย ก่อนเราจะกินเมนคอร์สนะคะ เราสั่งโปไซโก้มาดื่มก่อนค่ะ เชียร์ค่ะ ทุกวันนี้ผัวคิดว่ากูเป็นคนบ้าแล้วเนี่ย นั่งคุยอยู่คนเดียวเนี่ย นะคะ ชื่อร้านอาหารนะคะ Rest.Sternen นะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ search ดูนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ Thank you. อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาแล้วอยากสั่งนะคะ เดี๋ยวเราเขียนชื่อไว้ใต้คลิปให้เนาะ นี่นะคะ เราสั่งมาเหมือนกันนะคะ เป็น อ่า เหมือนชนิเซลนะคะ แต่อันนี้มันมีชีสแล้วก็แฮมอยู่ข้างในด้วยนะคะ
The veggies are frozen for sure.
Let's see how it work.
Oh.
Look, have the have cheese ไหม ดูนะคะ
Mm-hmm.
โอ้ ชีสไหลทะลักมาฝั่งนี้ค่ะ เห็นไหม อันนี้มีชีสแล้วก็แฮมนะคะ ดูชีสนะคะ ชีสเยิ้มๆ นี่เป็นไงล่ะ คอใครรักแฮมและชีสนะคะ อย่าพลาดนะคะ ถ้า
I spray my face.
ถ้ากินอันนี้นะคะ เราจะต้องบีบมะนาวด้วยนะ เราเคยพาทำแล้วเนาะที่บ้าน แต่ว่าเป็นแบบธรรมดาเนาะ โอ้ย อือฮึ Sorry. Okay. อืม <laughs>
What? What? I'll tell you, baby. <laughs> The camera. <laughs> Yeah.
อืมค่ะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ อิ่มกับบรรยากาศที่นี่แล้วสิ นี่นะ ใครจะมาก็มาได้นะคะ วิวหลักล้านแต่อาหาร เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากดินเนอร์แล้วนะคะ ตอนแรกนะคะเราว่าจะไปดื่มกันต่อที่บาร์นะคะ แต่ทีนี้บาร์เขาปิดค่ะ ก็เลยต้อง อ่า กลับมาที่เต็นท์นะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝนเริ่มตามมาแล้วนะคะ เห็นไหม สำหรับร้านอาหารที่นี่นะคะ ก็คือวิวนี่ให้ไปเลยค่ะ สิบเต็มสิบไม่หักนะคะ แต่ว่า อาหารก็โอเคนะคะ หน้าตาก็อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ไวน์นะคะ เราผิดหวังกับไวน์มากนะคะ เพราะว่าใน ในประเทศนี้เนาะ ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารนะคะ คุณจะเห็นไวน์ที่แบบว่าขวดใหญ่ๆ เขาที่เขาขายกันขวดละประมาณ ห้าสิบหกสิบ แฟรงค์ในร้านอาหารเนาะ แต่ที่นี่นะคะคือไวน์มันถูก ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ มันดี แต่ว่าเราก็อยากได้ไวน์ที่มันแบบว่า ที่เราแบบว่า เออ เราเห็นแล้วแบบ เฮ้ย ไวน์ที่มาจากอิตาลี สเปน ประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ แต่ว่าคือที่นี่เขาก็จะมีเออไวน์ที่มาจากสวิต สเปนบ้าง แต่เป็นไวน์ขวดเล็กๆอ่ะคุณ ที่เขาขายในร้านอาหารร้านนี้เขาขายแค่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งคุณคิดดูนะคะ ถ้าซื้อใน ในช็อปอ่ะ ก็ตกประมาณ ห้าหก ฟรังก์อ่ะ เออ ซึ่งถ้าดื่มไปเยอะๆอ่ะ คุณอาจ อาจจะตื่นมาพร้อมกับการปวดหัวที่ร้ายแรงมากนะคะ แต่ว่าก็ลองดูนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะมีอาการยังไงเนาะ แต่ว่าถ้ากลางวันอย่างเงี้ยไปนั่งดื่มนั่งอะไรอย่างเงี้ย คือชิลๆนั่งกินลมชมวิวอะไรเงี้ย คือเลิศมากค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ แต่ว่าบริเวณแถวนั้นนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าบาร์ร้าน เอ้ย ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ยังไงก็ลองลองดูกันนะคะสำหรับทริป อ่า ร้านอาหารใน Brienz นะคะ <laughs> ผู้ชายอยากเข้ากล้อง ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน เอ่อ Restaurant อะไรวะ จำไม่ได้ ชื่อ ชื่อร้านอะไรนะที่รัก Restaurant อ่า
Sternen.
Stemmen Stemmen
Sternen.
ฮะ
Sternen.
Sternen
Sternen.
Sternen
Yeah, no.
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ยังไงก็ไม่ รอด
Can you say Stern?
Stand
Yeah, Stern.
Stand Nen
Nen. Sternen.
Stand Nen <laughs> ไปแล้วค่ะ